ถ้าอยากปังในออนไลน์ห้ามทำ3สิ่งนี้ อย่าก๊อปปี้สื่อของบริษัทมาแบบทื่อๆ โดยที่เราไม่ดัดแปลง เพราะว่าสื่อของบริษัทก็เป็นสื่อกลางนะคะ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราเลยคือจะต้องมาดัดแปลงใส่ฟอนต์ใส่ตัวอักษรใส่รูปใส่อีโมจิทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้รูปนั้นเป็นรูปแบบ unique สำหรับเราค่ะ อย่างที่2ค่ะไม่ยอมสร้างตัวตน การสร้างตัวตนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการสร้างตัวตนมันจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าของเราค่ะ อย่างที่3โพสต์1วันหายไป3วันหายไป7วันแบบนี้ไม่โอเคเลยนะคะ การสร้างตัวตนนะคะ หรือการโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องทำทุกวันอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ ไม่ใช่ว่าโพสต์1วันหายไป3วันแบบนี้ลูกค้าเราก็จะหายด้วยนะคะ อยากปังในออนไลน์ 3 สิ่งที่เนบอกไปเมื่อสักครู่นี้อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ แล้ววันนี้เอาวิวมาอวดเพื่อนๆค่ะ วันนี้ได้อยู่เคปชาร์กนะคะ นี่อยู่เกาะเต่าค่ะ บ๊ายบาย